สุดเศร้าอดีตลูกทุ่งดังจากไปเพราะหัวใจวาย เมื่อ 10 กว่าปีก่อน คือช่วงเช้าของวันที่ 18 เมษายน ปี 2554 แฟนเพลงญาติมิตรได้รับข่าวเศร้าว่าก้องไพรลูกเพชร อดีตลูกทุ่งดังในตำนาน ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจวาย จากโรคหัวใจล้มเหลว จากไปขณะอายุได้ 69 ปี ก้องไพรลูกเพชร คือ1ใน4นักร้องลูกทุ่งที่ใช้นามสกุลว่าลูกเพชรในวงดนตรีครูสุรพลสมบัติเจริญ ซึ่งคนแรกที่ใช้นามสกุลลูกเพชรที่ครูสุรพลตั้งให้ก็คือไพรวัลย์ลูกเพชร คนที่2คือพนมไพรลูกเพชร คนที่3คือกังวานไพรลูกเพชร และคนที่4ก็คือก้องไพรลูกเพชร ก้องไพรลูกเพชรมีชื่อจริงว่าบัญญัติมีมาก มีชื่อเล่นว่าจัน
เกิดเมื่อวันที่ 18
ธันวาคม
ปี 2485 เป็นลูกคนที่ 4 ของคุณพ่อสอน คุณแม่พินมีมาก ซึ่งมีลูกทั้งหมด 5 คน ภูมิลำเนาบ้านเกิดของเขาคือตำบลบางจาก อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เด็กชายบัญญัติมีมาก มีจิตใจฝักใฝ่ด้านเสียงเพลงมาแต่อ้อนแต่ออก ชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลงขนาดหนัก ชนิดที่ว่าไปไหนมาไหนก็จะพกพาหิ้ววิทยุติดตัวไปด้วยเสมอ โดยเฉพาะเวลาไปช่วยพ่อแม่ทำนา นั่นคือเวลาทองที่เขาจะได้ใช้เพลงกล่อมใจคลายความเมื่อยล้าจากงานนา วันแล้วคืนเล่าที่หัวใจรักเสียงเพลงของเด็กชายบัญญัติได้บ่มร่ำเพลงดังจากคลื่นวิทยุจนวันวัยชีวิตเขาย่างเข้าสู่วัยรุ่น ความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องอย่างบรรดาคนดังในยุคนั้น ก็ได้ผลักดันให้เด็กหนุ่มอย่างเขาก้าวเดินไปสมัครเป็นนักร้องกับคณะละครวัฒนารมณ์ซึ่งมีสมาชิกเช่นศักดิ์โกศล ผาสุกอารีวัน และเขาก็ได้เป็นนักร้องสมใจอยู่กับคณะละครวัฒนารมณ์ในการเป็นนักร้องครั้งนั้น เขาใช้ชื่อนักร้องว่าตาลอ้อยเพชร ตระเวนร้องเพลงไปกับคณะละครวัฒนารมณ์อยู่ระยะหนึ่ง ครูศักดิ์โกศลซึ่งเป็นนักร้องและเป็นพระเอกละคร และผาสุกวัฒนารมณ์เล็งเห็นว่าเขามีหน่วยก้านซุ้มเสียงลูกคอที่มีแววจะรุ่งได้ อยากให้เขาเติบโตก้าวหน้า อาศัยว่าครูทั้งสองรู้จักสนิทสนมกับครูสุรพลสมบัติเจริญ จึงได้พาเขาไปฝากกับนักร้องชื่อดังเมื่อปี 2508 จังหวะที่หนุ่มบัญญัติมีมากได้รับการฝากฝังไว้กับครูสุรพลนั้น เป็นช่วงที่ครูสุรพลเพิ่งจะเสียใจอกหักจากการสูญเสียศิษย์รักคนหนึ่งไปหมาดๆ นั่นก็คือไพรวัลย์ลูกเพชร ซึ่งได้ขอลาออกไปอยู่กับวงรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองเพื่อนรักของครูสุรพลนั่นเอง หนุ่มบัญญัติมีแก้วเสียงดีร้องลิเกได้ด้วย ซึ่งก็เป็นแนวเพลงของไพรวัลย์ลูกเพชร ในเบื้องต้นครูสุรพลจึงไม่ปฏิเสธ และให้พักอาศัยอยู่ด้วย แต่ไม่ได้เอ่ยปากว่ารับเขาเป็นนักร้องแบบชัดๆตรงๆ เรื่องนี้ก้องไพรลูกเพชรเคยเล่าถึงเหตุการณ์ในช่วงนี้ไว้ในรายการของอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงว่าครูสุรพลท่านก็ไม่ได้บอกว่า รับแบบตรงๆหรอก แต่ท่านจะดูพฤติกรรมของนักร้องแต่ละคนด้วย ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร นิสัยใจคอเป็นยังไง หลายๆ ครั้งที่ได้เลี้ยงได้ดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำและเล่นกับลูกๆของครูสุรพล เช่นคุณสุรชาติ คุณสุรเดชสมบัติเจริญ ครูสุรพลท่านก็คงมองเห็นว่าเราเป็นคนที่อัธยาศัยใช้ได้ และแล้ววันหนึ่งโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวให้รู้ล่วงหน้า ครูสุรพลก็ได้แจ้งให้เขาเดินทางไปที่หัวรอ ซึ่งทางวงมีกำหนดไปทำการแสดงที่นั่น โดยให้ไปขึ้นรถแถวแถวบ่อนไก่ ตอนนั้นหนุ่มบัญญัติเพิ่งมาจากต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพได้ไม่นาน ก็ไม่รู้จักว่าบ่อนไก่อยู่ตรงไหน ต้องอาศัยถามจากคนที่รู้จักเอา เมื่อไปถึงที่วัดบริเวณงาน เขาก็ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ รู้แค่ว่าครูสุรพลให้มาก็มาตามนัด จนกระทั่งมีเสียงประกาศหน้าเวที โดยหัวหน้าวงครูสุรพล ประกาศว่าห้วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องพบกับนักร้องเสียงดีคนใหม่ของวง ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับก้องไพรลูกเพชร นาทีนั้นหนุ่มบัญญัติก็ยังไม่รู้ตัวว่าชื่อที่ครูสุรพลเพิ่งประกาศไปนั้น หมายถึงตัวเขาเอง เพราะครูสุรพลไม่ได้แจ้งเขาก่อน และชื่อก้องไพรลูกเพชรท่านก็คงเพิ่งตั้งให้สดๆร้อนๆนี้เอง ขณะที่ก้องไพรลูกเพชรยังเงอะเงอะงะงะเพราะไม่รู้ว่าตนคือก้องไพรครูบุญเกตเสงี่ยมงามก็ได้มาสะกิดบอกเขาว่าครูสุรพลเรียกนักร้องคนใหม่ คือเขาไปร้องเพลงหน้าเวทีแล้ว แม้จะตื่นเต้นและฉุกละหุกในความรู้สึก แต่งานแรกของก้องไพรลูกเพชรก็ผ่านไปได้ด้วยดี เพลงที่เขาใช้ร้องในคืนนั้น คือเพลงที่มีชื่อว่าเปลี่ยวสวงของไพรวัลย์ลูกเพชรนั่นเอง อีกเพลงที่เขาใช้ร้องในช่วงที่เป็นนักร้องใหม่ ไม่ได้มีเพลงเป็นของตัวเอง ก็คือเพลงสะกิดดาวของไพรวัลย์ลูกเพชรอีกเช่นกัน ซึ่งทั้งสองเพลงนี้เป็นเพลงในแนวลิเก ดังนี้การเข้าสู่วงดนตรีสุรพลของก้องไพรลูกเพชรจึงไม่ต้องผ่านการประกวดร้องเพลงเหมือนนักร้องคนอื่นๆแต่อย่างใด ต่อมาเขาก็ได้บันทึกเสียงเพลงแรก ชื่อเพลงว่ากล่อมนาง แต่งโดยทิวาราเชน
ฝากลมจงพรมร่างนงคราน ฝากแสงจันทร์รำพันถึงน้องพี่ ฝากแสงดาวช่วยส่งข่าวถึงสาวคนดี ฝากเสียงเพลงบทนี้กล่อมควายเฮให้เจ้านอน
เพลงที่2คือเพลงที่มีชื่อว่าชาติเดียวรักเดียว แต่งโดยครูจิตรกรบัวเนียม เป็นเพลงแนวลิเกทั้งสองเพลงสองเพลงที่นำร่องออกไปก่อนนี้ยังไม่เกลียวกราวสร้างชื่อให้เขาเท่าไหร่นัก ชื่อของก้องไพรลูกเพชรมาเปล่งประกายเมื่อได้ร้องเพลงคิดถึงบ้านที่ร้องว่า
จากบ้านนาเจ้ามาเตียนานเฝ้าคิดถึงทุกวัน
ดงตาลบ้านเก่า คิดถึงบางจากเมืองเพชรบุรีบ้านเรา
จากไกลหัวใจยังเฝ้าคิดถึงเจ้ อยู่บ้าง
เพลงคิดถึงบ้านที่สร้างชื่อให้ก้องไพรนี้เป็นผลงานการแต่งของศักดิ์ชัยวันชัย ซึ่งเป็นเพลงแนวลิเก อีกเพลงที่ผู้แต่งคนเดียวกันแต่งให้ก้องไพรลูกเพชรร้อง คือเพลงน้อยใจเพราะจน ซึ่งเป็นเพลงแนวลิเกเช่นกัน หลังจากโลดแล่นบนเส้นทางสายเพลงไปตามวิถีในบั้นปลายชีวิตก้องไพรลูกเพชรก็ได้ผันตัวมาทำงาน และจัดรายการวิทยุอยู่กับในห้างวังไพรอยุธยาที่ลาดบัวหลวง ระยะหลังๆสุขภาพเขาไม่ค่อยดี เนื่องจากเป็นโรคหัวใจ ซึ่งเป็นโรคที่ค่อนข้างฮิตสำหรับผู้ที่สูงอายุ แล้วช่วงเช้าของวันที่ 18 เมษายน ปี 2554 ราว 10 กว่าปีมาแล้วนะครับ แฟนเพลงญาติมิตรก็ได้รับข่าวเศร้าว่าก้องไพรลูกเพชรได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายจากโรคหัวใจล้มเหลว ขณะอายุได้ 69 ปี ฝากผลงานเพลงที่บันทึกไว้อย่างไพเราะ เช่น กล่อมนาง ชาติเดียวรักเดียว บ้านนอกบอกรัก คิดถึงบ้าน น้อยใจเพราะจน
จนแสนจนมองมนอารมณ์น่าชื่นอกตรมต้องนอนระทม มองเศร้า
เพชรบุรีสิ้นรถตาล พรุ่งนี้ยังมี
พรุ่งนี้ยังมีพระอาทิตย์ขึ้น เมามึนอยู่ใหญ่ ผิดพลาดพังไปไม่ตายเกินแก่ พรุ่งนี้ยังมีเมฆาปกคลุมท้องฟ้าสีครามแน่ อย่ามัวอ่อนแอแค่เรื่อง ขี้พง พรุ่งนี้ยังมีน้ำทะเลขึ้น เสียงคลื่นซ้อฟัง ผู้หญิงผู้ยังไม่ยืดไม่ยง พรุ่งนี้ยังมีนกร้องเสียงอยู่หูก้องในไพรพงธรรมชาติดำรงซึ่งสิ่งงดงาม
แนวหน้าลาแฟนเป็นต้น หัวดีชาแนลขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิง จากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและวิกิพีเดียขอบคุณมากครับ